บนท้องฟ้า ใต้ต้นไม้ บนเมฆ บนเนินเขาบนผิวน้ำน้องเคยเห็นน้ำ
ก็สวัสดีตอนเช้า ที่แม่เมาะ <laughs> นะคะ ก็เดี๋ยวกิ๊กชี้แจงรายละเอียดนิดนึงว่าวันนี้เรามีโปรแกรมกันบันเรือนะคะ วันนี้เนี่ยตอนเช้าเนี่ยเราได้ทำหนังสือเข้าไปที่กฟผ.นะคะเพื่อเข้าไป
นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง
ฟังคำบรรยายแล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆโรงไฟฟ้านะคะโรงไฟฟ้าแม่เมาะ
ที่หลงใหลในธรรมชาติ และแสวงหาการดื่มด่ำกับบรรยากาศที่บริสุทธิ์
พวกเรา พร้อมยังครับ
จึงถูกเชื้อเชิญมาด้วยมโนภาพอย่างที่เขาปฏิเสธไม่ได้เลย
ตอนนี้อยู่ไหนนะเนี่ย จโหลอยู่ไหนอุปกรณ์เรา โอเค ถ้างั้นทุกคนอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวเราไปช่วยกันเก็บอากาศกัน
การพิสูจน์หาความจริง กับบทโฆษณาอากาศบริสุทธิ์ จึงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ในขณะเดียวกัน เยาวชนโดยทั่วไป ซึ่งเป็นกำลังหลักของชาติ พวกเขาเหล่านี้พร้อมที่จะเติบโต และต้องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น ปฏิเสธไม่ได้เลย ว่าโฆษณาที่เขาได้ดูจนชินตานั้น จะทำให้เขาหลงเชื่อ และใฝ่ฝันถึงการได้เข้าไปโลดเล่น และทำกิจกรรมใดๆก็ตาม ที่สื่อเหล่านั้นได้แสดงให้ดูด้วยท่าทางที่ล้อเลียนที่น่าสนุก การมีโอกาสได้ไปเที่ยวของเด็กๆ คือการเฝ้ารอวันของครอบครัว ซึ่งพวกเขาจะตั้งหน้าตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อ และเมื่อมีโอกาส พวกเขาจึงไม่รอช้าที่จะอ้อนวอนร้องขอผู้ปกครองด้วยสายตาที่น่าเอ็นดู
เออ
นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ท่านไม่สามารถที่จะปฏิเสธคำขอนี้ได้
ยีไม่หมอ ไม่อุลาไม่หมออีละ
这个是你到哪？
อืม
จินตนาการบวกกับความรู้สึก ที่เขาอยากจะลอกเลียนแบบตัวละครที่เขานึกถึง จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่เขาจะเก็บทุกรายละเอียด เสมือนหนึ่งเขาเป็นนักแสดงนำในหนังเรื่องนั้นๆ
ให้สองใบเลยเนาะ อีก
ปลากระปานาเลจีในข้อสักยา
อีกมุมหนึ่งในเวลาเดียวกัน
โอ้ไม่เอาโรงไฟฟ้าถ่านหิน ไม่เอาอากาศไม่เอาอากาศ เอาอากาศมึงขึ้นไป ตังไม่ต้องการโรงงานไฟฟ้า ไม่เอาโรงงานไฟฟ้า ไม่เอา ไม่ต้องเอาแล้วอากาศเสียเนี่ยเอาไปเลย
หลังจากระยะการเดินทางและเวลาที่ยาวนาน ก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องสวมบทบาทเป็นนักแสดงนำ
เสือเหรอปะ
ฮะ ครับผมเมตายเย่
ก็มีหอปะตัวละ
ใช่ฮะ
ไม่ได้ตัวล็อกนะ ว่าล็อกนะ
จินตนาการที่เคยวาดฝันไว้ อารมณ์และความรู้สึก ที่เขาอยากจะแสดง จึงไม่สามารถที่จะกลั่นออกมาได้ บรรยากาศที่ชวนให้ผิดหวัง เสมือนหนึ่งว่าสิ่งที่เขาเห็นในโฆษณากับณเวลาและสถานที่จริง มันช่างแตกต่างโดยสิ้นเชิง ก็ถือเป็นบทเรียนราคาแพง ที่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม การได้รับชมโฆษณาในชุดต่างๆ ก็ควรต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม และอย่าหลงเชื่อเพียงเพราะโฆษณาโอ้อวด แอบอ้างสรรพคุณที่เกินจริง
เด็กๆที่แม่เมาะกำลังส่งตัวอย่างความสุข ชวนคุณให้มาเที่ยวบ้านเกิดของพวกเขา
มาเที่ยวบ้านผมด้วยนะครับ